แมทธิว เผยสาเหตุไปบวชทั้งที่ภรรยากำลังตั้งท้อง เรียกได้ว่าเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักแสดงพิธีกรชื่อดัง แมทธิว ดีน ซึ่งเจ้าตัวก็ตัดสินใจโกนหัว เข้าพิธีอุปสมบท ณ วัดศรีพระธาตุจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้รับฉายาทางธรรมว่า ชาตปัญโย ผู้มีปัญญาเกิดแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้แมทธิวดีนได้ออกมาเปิดใจเคลียร์ใจในรายการคุยแซ่บโชว์ถึงสาเหตุที่ไปบวชเพราะอะไร ทั้งที่ภรรยาสาวอย่างลิเดียก็ใกล้เจอหน้าลูกแล้ว โดยเขาได้เผยว่าจริงๆอยากบวชมานานแล้ว วางแผนมานาน คือคิดมาเป็น10 ปีเรื่องการบวช คุยกับเพื่อนมานานแล้วว่าชีวิตนี้ต้องบวชสักครั้งหนึ่ง ด้วยสถานการณ์การทำงาน มันก็เลยต้องเลื่อนออกไป ที่ทำให้ยังบวชไม่ได้ อาจจะยังไม่ตั้งใจจริงๆก็ได้ อายุมากขึ้นก็อยากจะบวช เราก็อยากทำเพื่อครอบครัว ถามว่าภรรยาห้ามไหมก็ไม่ห้าม ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ดี เคลียร์งานล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วสักพักหนึ่ง จิตใจมันบอกว่าต้องบวชตอนนี้ ถ้าไม่บวชตอนนี้เจอหน้าแล้ว ต้องรออีกกี่เดือนกี่ปีก็ไม่รู้ ข่าวบอกว่าบวชเพราะดวงตก แมทธิวไม่ได้บวชเพราะดวงตก บวชเพราะใจอยากบวชมาก แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ได้อาจารย์ บวชให้ในวันเกิดพอดี อาจจะดูแปลกๆ ก็เข้าใจครับ ถ้าใครรู้จักผมจะรู้เรื่องบวช มันอยู่ในใจผมตลอดเวลามานานมากๆ และไม่เคยพูดที่ไหนให้ใครรู้มาก่อน รู้กันแค่ในครอบครัวและเพื่อนๆ งานบวชก็ไม่ได้เชิญใครไป บวชเงียบๆที่เชียงใหม่ อยู่กรุงเทพก็จะไม่เต็มที่ เพราะจะมีคนมาเยี่ยมตลอด ลูกก็มาส่งอย่างเดียวไม่ต้องตามมา เพราะเราอยากมีสมาธิ มีจิตใจที่ทำในวัดจริงๆ เป็นช่วงเวลาที่พอดี ออกมาแล้วอีก1 เดือนลูกก็คลอด